ใช้กับเรานะมันต้องนำไปเสนออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ อย่างหะดีษบทหนึ่งที่ ผู้ถามได้ถามมาเนี่ย ท่านพี่น้องต้องเข้าใจพื้นฐานก่อน ว่าปัญหาศาสนาที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเรามีชีวิตนี้นบีบอกว่าอินนะฮูมะยะอิชมินกุมวะซยฟะซยรออิคติลาฟันกะซีรอหรือฟะซยรออิคติลาฟันชะดีดา ในอนาคตข้างหน้าถ้าท่านพี่น้องทั้งหลายมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาใบนี้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องจะเห็น ทุกวันนี้เราก็เห็นกันละ เห็นกันในเรื่องของการขัดแย้งท่านพี่น้องดูแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรล่ะที่เราขัดแย้งกันบางเรื่องเนี่ยท่านพี่น้องขัดแย้งกันมากเหลือเกิน เรื่องบางเรื่องนะไม่รู้กี่สิบทัศนะเรื่องบางเรื่องหลายทัศนะ นะแล้วเรื่องบางเรื่องที่ขัดแย้งกันบางเรื่องถึงขนาดที่ว่ารุนแรง ทะเลาะเบาะแว้งกันตัดขาดเพื่อนตัดขาดพี่น้องตัดขาดทุกอย่าง รุนแรงจนกระทั่งอะไรทุกวันนี้ท่านพี่น้องครับเรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องศาสนาที่เราเถียงกันเวลาเราไม่ได้อยู่ ในความคิดอันเดียวกันเราก็ด่าทอกันเราก็เสียดสีกันอันนี้มันเกิดขึ้นยังเราเห็นยัง เห็นแล้ว เวลาเราเห็นแล้วเนี่ยท่าน เวลาที่เราเห็นแล้วเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีไม่บอกกับเราเนี่ยท่านพี่น้องเรามึนเหมือนกันนะ เราไม่รู้จะเหมือนกับเราหลงอยู่ในอะไรในทะเลอ่ะเราไม่รู้จะไปจับอะไรตรงไหนแต่นบีให้ทางจับ สังคมมุสลิมของเราจะขัดแย้งกันขนาดไหนก็แล้วแต่ท่านพี่น้องอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสเลยเพราะเรามีพื้นฐานในการที่กลับอยู่แล้ว เรื่องไหนที่อิสลาม เรื่องไหนศาสนาที่เป็นเรื่องศาสนาที่ขัดแย้งกันท่านพี่น้องรู้อย่างว่าท่านพี่น้องจะกลับไปไหน กลับไปหาอัลลอฮ์ไปหารอซูลในอายะอัลกุรอานชัดเจนฟะอินตะนาซะอะตุมฟีชัยอินฟะรุดดูอิลัลลอฮ์ แต่ที่ทุกวันนี้ท่านพี่น้องที่มันเถียงกันนั้นไม่รู้จักจบเพราะกลับไปตรงจุดไหมกลับไม่ตรงจุด กลับไปถึง แค่เฉพาะครูของฉันกลับไปถึงบาบอของฉันกลับไปถึงมัซฮับของฉันกลับไปถึงของทัศนะนี้ทัศนะนั้นแต่ถ้าเกิดว่ากลับไปถึงอัลลอฮ์กลับไปถึงรอซูลท่านพี่น้องว่าจบไหมปัญหาแต่ละปัญหาจบ และนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับเราว่าอัดดูอะลัยฮาบินนาวาจิซนบีกำชับถึงขนาดที่ว่าจงกัดมันด้วยฟันกราม และทุกวันนี้นะท่านพี่น้องเรื่องบางเรื่องเนี่ย เวลาเรามีปัญหากัน เราไม่กัดมันด้วยฟันกรามจริงๆ บางครั้งเราปล่อยบ้างเวลาเราไปเจอเกียรติยศเราปล่อยเวลาไปเจอเงินปล่อยเวลาไปเจออะไรครับนี่เป็นอิทธิพลแต่สิ่งรอบข้างที่อยู่ในชีวิตของเราไปเจอคนที่เรารักเอ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกปล่อย ท่านพี่น้องเห็นไหมล่ะ บางคนยึดมั่นในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงถึงเวลาจริงเวลาไปเจอ happy birthday เอากับเขาด้วยปล่อยสุนนะของท่านนบีท่านพี่น้องก็เห็นอยู่ แล้วถามว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำอุตริกรรมในเรื่องของศาสนาถามว่ามันมีผลไหมที่เมื่อกี้ถาม